Handicraft เป็นเครื่องดนตรี พี เอ็ม อันนี้ก็คือแคนขนาดจิ๋ว ผู้ผลิต นี่เป็นอาจารย์ขวัญใจชาสงวน อันนี้มีคู่มือหัดเล่นด้วยตนเอง เนี่ยเนี่ยเป็นคู่มืออยู่ในนี้ ซื้อมานานแล้ว เก็บบ้านแล้ว เพิ่งจะพบ ลืมไปแล้วด้วย ได้มาก็เลยเอามาอวดกัน แปลกดี อันนี้ นี่ นี่ด้านหน้า เขาก็น่าจะเล่นง่ายนะเนี่ย ด้านหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ราคาซื้อเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ราคาแค่ ห้าสิบบาท ไม่แพง แต่ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ยังจะมีขายอยู่หรือเปล่า เอามาให้ดูกัน